กลางใบแล้ว บรรยากาศ ชายหาดโขดหิน น่าโดดมากเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านฉางครับ ระยองฮิ ฮิสั้นนะฮะฮิสั้น ถ้าจันก็ระยองฮิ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  เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรเป็นยังไง มาตามดูกันครับ ตอนนี้เราก็ เอาเรือเกาะท้ายรถเรียบร้อยเทรลเลอร์เกาะท้ายรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็อุปกรณ์ อันนี้เอาลงไปสามคันก็ เดี๋ยว เรามาตกปลาเล็กกันนะครับมาตกปลาเล็กผมสายปลาจาน สายปลาจานปลากับข้าวนะฮะ คันอ่อนๆปลาเล็กๆสนุกสนานกันครับ มาเอาทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ทั้งแคทั้งจิกนะฮะ เหยื่อสดนะฮะเหยื่อสด เหยื่อสดไม่อดตาย นะครับ ตามดูกันครับ นี่ครับ พี่ปองนะครับพี่ปองเรา กำลังเตรียมเรือนะครับวันนี้เราจะ เอ่อ อะไรเราจะเล่นเรือใบกันนะฮะเป็น Sailing fishing นะฮะ วันนี้พี่ปองไม่ไม่ขับเครื่องบินนะครับวันนี้จะมาขับเรือแทน <laughs> ขั้นตอนขั้นตอนนะฮะการเตรียมเรือนะครับ เตรียมเรือ นี่กองยาวๆที่ใบแน่นอนฮะ นะครับมาขับเรือแทนแล้ว นี่นะฮะ กลางใบแล้วไปแล้วครับ ไปเร็วมากเลยครับ
ไอ้ไอ้ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นที่บังคับหางเสือ
อันนี้นะฮะ
เออ ระวังขา เพราะว่าไปติดแล้วเลี้ยวไม่ได้
อ๋อจ้ะ จะต้องเหยียดเหยียดหน่อย โอ้โห
ถ้าถ้าถ้าเวลาพี่บอกหุบไปก็คือหมายความว่าดึงเชือกเหลืองนะ
ดึงเชือกเหลืองโอเค
อ่าแต่ตอนนี้ยังไม่หุบ
โอเคครับเตรียมไว้ นี่นะครับเป็นการ ลงเรือใบครั้งแรกของ ของโจนะครับ โอ้โหครับ แต่ต้องต้องขอบ
เนี่ยทอลิ่งสนุกนะ
ต้องขอบคุณพี่ปองนะพี่ปอง ให้ความอนุเคราะห์นะครับวันนี้
เนี่ยมันมีกองหินอยู่ไอ้แต่มันจริงกองหินข้างหน้าเออที่มันจะมีปลา
อ่าฮะ นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังตามหาหมายกันอยู่นะครับว่า หากองหินนะฮะตาม หอกห่างจากฝั่งประมาณสักตอนนี้เหรอครับ เออน่าจะรวมสองกิโลเมตรได้นะครับอ่า เราพยายามจะหาตอนนี้เราใช้เครื่องยนต์ช่วยนะครับ เออ ถ้ากลางใบเราจะ control ตำแหน่งค่อนข้างยากนะฮะ เหยื่อสดไม่อดตายนะครับเหยื่อสดไม่อดตาย
เออนี่
มาดูสิปลาอะไรครับมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ปลาขี้เหม็น
อ่าขี้เหม็นขี้เหม็นขี้เหม็นนะอย่างน้อยก็เป็นตัวแรกนะครับเบิกเลิกเบิกชัย
ใช่ไหม
<laughs> มีน้ำหนักหน่อยครับมีน้ำหนัก
ปลานิลเนี่ยคือตัวมันเริ่มใหญ่ขึ้น
มีน้ำหนักนะครับตัวนี้
อ่า
มีน้ำหนักนี่ดูปลายคันนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ไกลเข้ามาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองตัวสองตัวโอ้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วย โอ้นี่ไงเราเจอฝูงมันแล้ว
เป็นคนใหญ่นะ
มา ใหญ่ไงเราได้มาแล้วครับเห็ดโคนนะครับนี่ ตัวเริ่มเลยครับอืมอีกแล้วโอ้โห
ใหญ่เพื่อนเลยอันนี้
สายสวยเลยปลาอะไรเนี่ยฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคอมเมนต์บอกทีนะครับโอ้เห็ดโคนหมายนี้ใหญ่มากนะครับ โอ้โห ขออีกสักสี่ห้าตัวแล้วกันนะครับโอ้โหจำนี่ครับเรากำลัง เดินเบานะฮะเดินเบาเครื่องยนต์อ่า ไปอีกหมายนึงนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราดันไปเนี่ยลมมันแรงขนาดนี้เดี๋ยวเรือมันเรือมันจะเอียงเยอะนะครับ ก็ เลยเดินเบาเครื่องยนต์ไปดีกว่า เดินเบาไปด้วยแล้วก็ trolling ไปด้วยนะครับอันนี้เรา trolling ไปด้วย ครับก็ วันนี้ก็จบทริปนะฮะ ก็กำลังกลับขึ้นฝั่งนะครับ วันนี้วันนี้ วันนี้เอ่อ ไม่สามารถย้ายหมายได้ ไกลมากเท่าไหร่นะเพราะลมค่อนข้างแรงช่วงบ่าย อ่าแล้วก็ สมอหลุดครับสมอหลุดนะ ก็เลยเราก็เลยต้องหาวิธีแก้นะครับคือเล่นเล่นเหยื่อสดเป็นหลักนะฮะวันนี้เล่นเหยื่อสดเป็นหลัก ก็ได้มาเยอะเลยครับเนี่ย ปลา โอ้ หลาย ทั้งเห็ดโคนทั้งอะไร หลายอย่างเลยครับ บางตัวผมก็ยังไม่รู้จักนะว่ามันคือปลาอะไร ก็ แต่เราก็ได้กับข้าวไป ทำกินกันแล้วล่ะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด กดติดตามนะฮะกดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้มีโอกาสมาทำคลิปดีๆสนุกสนาน ให้ชมกันต่อไปนะครับก็วันนี้ขอบคุณผู้กอง ผู้กองเราไม่ ไม่ได้ขับเครื่องบินครับวันนี้มาขับเรือให้ เป็นที่สนุกสนานชิวตัวเปียกกันทั้งวันนะ ตัวเปียกกันทั้งวัน ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ